ใหญ่ขนาดไหนอะ
อยากเข้ามา
ฮะ
อยากเข้ามา
ไหน
น่ะ
โอ้โหใหญ่ใหญ่จริงๆเนาะ
หนูเจอนี่
มาเดี๋ยวพ่อตี หนูเอาไม่ถึงมาควันมา ใหญ่ สวัสดีครับ มา3คนก็แฟนแล้วก็ลูกชายเจ้าตัวเล็กนี่ครับผม
สวัสดีครับ
กำลังลนมิมใหญ่ครับผมเจ้าตัวเล็กเจอ เบลอเลย ไหนหนูให้พ่อตีมา โอ้ยฝนตกตลอดโอ้โหตัวอ่อนเต็มเลยเนาะ เอาไหมเนี่ยตัวอ่อนอ่ะไปไหนวะ เอาเปล่า สวยงาม สวยครับผม กล้องก็สายไปสายมาไงก็ไม่รู้
เอาอะ
นู่น
หนูเห็นมันเหมือนไง
โอ้โหแจ่ม แต่ลุ้นน้ำก่อนฝนตกทุกวันเลย ไปครับผมขอ ดูแป๊บครับผม โอ้โหใหญ่จริงครับผมดูหัวน้ำ
น้ำสวย
โอ้โห
ขนาดฝนตกนะน่ะ
จับให้ดีนะคอนะ
ขนาดฝนตกทุกวันนี้นะครับผม
ประมาณไหนประมาณ
โอ้โห
ใช่อันนั้นน่ะ
นี้
สุดยอดใหญ่มาก
แป๊บนึงนะกรรไกรมันปลายจัด
มาพอตัดดีกว่าเดี๋ยวไปโดนน้ำแตกซะมั้ง
พ่อตัด
เดี๋ยวเด็ดตำยางเขา หนามละกำด้วย
ทะลุเลย
โอ้โหเอาใส่เบาะ โอ้
ไม่แตกแล้ว
ไม่ได้เอาอะไรมาใส่เลยอะ ไปครับผมหาใหม่ครับผม ก็ออกกันมาหาเหมือนเดิมนะครับ ไม่รู้จะทำอะไร
ลองเราตัดตรงนี้หน่อยสิเนี่ย
ฝนมาก็ลองเสี่ยงดูเอา
ตัดเอาดวงออก
เผื่อจะ ได้ดีมั่งครับผม หากินกันไปครับผม ไปครับผม ไปหาใหม่ ปิดตาป่ะ
แต่ก็มีเยอะ
อ่ะ เดินมาเจออีกครับผม ตัวเล็กอยากตี ปล่อย ระวังนะ ฝนตกอยู่ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ เจ้าตัวเล็ก แล้วก็ผมนะครับ หากินแบบบ้านๆครับผม อาชีพ หามิ้มหาปลา เดี๋ยวก็จะหมดมิ้มแล้วครับผม เริ่มหายากแล้วครับ เดี๋ยวนี้สบายหน่อยไม่ค่อยได้ตีเองแล้วผม <laughs> ให้ตัวเล็กตีอย่างเดียว นอกจากสูงๆผมถึงจะตี อ๋อ น้ำปิดตา สันบนเงี้ยลูก อ่ะ เหมือนมันเต็มแผ่นเลยเนาะ
อุ้ยเต็มลูกสองสวยว่ะ
เต็มล็อกสองไง โอ้โห กลัวจะน้ำอยู่สันบนอีกสิ
สามบน
นู่นครับผม มันเหมือนอยู่สันบนจริงๆนะครับผม ไปเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆครับผม ตัดไปคอนยังไง
โอ้โหนึกว่าหมดแล้วเนี่ย
คลิปบางทีมือมันไปบังกล้องก็
ขาดว่ะพ่อ
อย่าว่ากันนะครับผม
เอาออกเลยไหมลัง
เอาออกไปเลย เดี๋ยว ไปแม่มึงทำเมนูอะไรกิน เพราะมันเต็มแผ่นเลยเสียดาย เดี๋ยวเราก็จะไม่ได้หาแล้วเพราะว่ามันจะหมดแล้วไม่หมด นั่นแหละฉีกออกไปเลย
ว้า เบาว่ะ
โอ้อยู่สันบนสิไหนมันดูดิ ลังมีตัวอ่อนเต็มไหม
เต็ม ดูดิเนี่ย
โอ้ยจาม
โควิดปะเนี่ย
ไม่ใช่เป็นโควิดนะ เดี๋ยวเป็นโควิดไปเนี่ย โอ้เอาพาดไว้เถอะลูก ไม่เอาพาดไว้ ให้มันอยู่อย่างเก่า มันได้ฟัก ขยายพันธุ์ ไปครับผม น้ำสั่นบนจริง ไปครับผม ฝนตกด้วย ไปหนู ไป มันไม่หล่นแล้ว อ่ะเจ้าตัวเล็กเจอครับผม นู่น
แค่นี้ปะเนี่ย
นู่นครับผม
โอ้โห พ่อ ตัวพ่อตายหมดเลย โอ้ ลงน้ำไม่ต่ำแต่10 กลมเลย
โอ้ อะไรมัน10
มาดูนี่
อ่ะจำต้นนี้ได้ไหมครับผมที่ว่ามาตีกับเจ้าโรคจิต ที่
เละทุกคน
ดีดคอน3ที
ทุกคน
เราเจอผึ้งไว้ตรงเนี้ยครับผมเนี่ยรอยเขาตัดโค่นลงมาเลย โน่นไอตัวเล็กบอกดูครบอันเบลเลอร์เลย ไปเดี๋ยวผมขอตีมิมก่อนครับผมเดี๋ยวฝนมาอีก ไปครับ โอ้เขตนี้น้ำไม่ดีครับผม ดูบัวเบ๋ ว้า แย่
นี่
ไป หาเขตอื่นนะหนู
มีน้ำ
ไปเขตที่เราหาเมื่อวานดีกว่า โอ้โหรอยฟันลงมา บ้าไอ้น้ำสิบกลมพูดไปได้ รอยมันทำน้ำเหมือนมิมเลยเนาะ
เห็นไหมนะ
ปิ้นขึ้นไปอยู่บนคอน นู่นครับผม
มันน้ำยาวลงดิ่งเลยนะ
นู่น รอยปาดไปแต่ไม่เห็นรอยรัง รังไม่มีหรือไงหมอ
รังก็
สงสารนกกระจาบสิครับผมฟันรังนกลงมาด้วยเลย ไปครับผมไปหาใหม่ครับ หัวน้ำโหนกดีแต่จะมีน้ำหรือเปล่ากลัวจะอยู่สันบนอีกนู่นอยู่ในพุ่มนู่น โอ้ยมืดตึบฝนครึ้ม ไปเดี๋ยวดูกัน มา เดี๋ยวขอดูก่อน น่าจะมีสักสองรังเนาะ
โอ้คงเป็นอีรังเก่า
โอ้ยปิดตาสวย
หนึ่งที
อ่ะลบลบลบดูจุดเนี่ย ปิดตาสวยปิดตาสวย
จากข้าวไม่ติด
มือบังกล้องอยู่มั้งเนี่ย เมื่อกี้เนี่ย อย่างว่าครับผมมีเป็นบางเขตน้ำมิมเนี่ย ดูนี้ปิดตาสวยเลยแล้วตัวอ่อนเต็มรังรอบสองนะครับเนี่ยถึงล่างเลยครับผมน้ำโอ้โหสุดยอดรังนี้สวย นะครับ แต่สองรังเมื่อกี้ดูไม่ได้เลย น้ำไม่มี ไปเดี๋ยวไปหาใหม่ครับผม อ้าวเจออีกแล้วครับผมนี่ เปิดรังแล้วอุ้ย หัวน้ำดีมั้งเนี่ย
เต็มแผ่นด้วย
เห็นน้ำเลยว่ะ <laughs> นู่นครับผม นี่ตัวยิบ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  ไปเดี๋ยวดูกันว่าน้ำดีไหม แต่น่าจะดีนะตัวเข้าตัวออกจังเลย เอาสวยงามเลยครับผม ดูที่หนู เต็มแผ่นเป๊ะ
ตัวอ่อน
<laughs> ไหนดูน้ำดิเร็วยกขึ้นมาที่ สวยครับผมปิดตาสวยดูทำเขาเรียกอะไรอย่างเงี้ย
นะ
เขาเรียกอะไร
เนี่ย แหลม
<laughs> แหลมเงี้ย อ่ะไปครับผมหาไม้ ไป แหลม สวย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  โอ้โหกล้องสต็อปไม่ได้ ไปครับผมหาใหม่ครับ ยังไม่ไปไหนเลยนะครับหลังขาวเมื่อกี้นู่นเจอนู่นอีกฝั่งอีกหลังฝั่งนู้นครับผมนู่น นู่นครับผม นู่น นู่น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 
กูก็เฟี้ยงไม้ไปมันไม่เห็นตัวขึ้น
อันนี้ครับผมนู่น นู่นครับผมไปเดี๋ยวไปตีกัน
เมื่อกี้ก็
หนู เผลอๆข้ามไปดูไปตีรังนั้นอาจจะเจออีกกันน่ะ
แบบเป็นพุ่มอ่ะ
เออดูให้ดีเด้อ มิมเยอะมิมเยอะ
เขาเรียกโคตรของโคตรดงอ่ะ
<laughs> โคนโคตรดงเนี่ย <laughs> เนี่ยกับผมตีไปเนี่ย หลังข่าวเมื่อกี้แล้วไปแงะเจอ อีกหลังฝั่งนู้นมีไอ้แฟนเขาจอดรถตรงนั้นพอดี แงะไปเห็น เดี๋ยวไปลุ้นน้ำต่อนะครับ หนู เดินดูตีนมั้งนะ เมื่อวานเราก็เจอเห็นไหมหรอ เอ้าไม่เข้าทางนี้อ่ะ ไปลุยอะไรในป่าล่ะ โอ้โห ถนนเขามีให้เดิน เดินในป่า แม่กะเพราเนาะ
น่าไป
<laughs> เพียบเลย เขาปลูกไว้มั้งเนี่ยหรือมันขึ้นเอง แม่เนี่ยผมชอบดูอย่างเงี้ยครับผม ตามขอบสระหมกๆเนาะ ช่วงนี้สูงๆอย่าไปตีเลยไม่มีน้ำถ้าบ้านใครฝนตกนะ ดูดน้ำหมด ขนาดเมื่อกี้ตีมาสองลังหมกๆยังดูดน้ำเลย มีเขตนี้ไม่ดูด ไปตีเลยหนูจัด เนี่ย เราก็ไม่กล้าลุยไปดูเนาะเสียว ไหนมี เห็นอยู่ฝั่งนู้นแต่มาทางนี้ไม่ค่อยเห็น
ข้างหน้า
ไหนล่ะ
ข้างหน้า
ข้างหน้าข้างหน้าตรงไหนมันวะ
หยุดไล่เหี้ย
ดูตีนก่อนดูตีนก่อนเขย่าแรงๆกันตีนกันมือ อ๋อนี่อ๋อ อ่ะ ให้ตัวเล็กจัดการซะ
ว้าว
ว้าวอะไรอ่ะ
สองหยดน้ำ
โอ้โหหลังแก
ใช่ดิ
หยดน้ำ
ใช่
<laughs> มิมนานแล้วสิ โอ้ยตัดหลังพาดไว้ไม่เอาหลังนะ ตีไม่ลำบากเลยเนาะ ตีง่ายๆเนาะ <laughs> ไหนวะน่ะโอ้นี่ เอา ออกมายัง ตัดหลังพาดไว้ด้วยนะ โอ้โหเขย่า เอามาดูที ตัดหลังยัง หลังถอดอย่างนี้ โอ้โหไม่คุ้มเลยข้ามมามีน้ำอยู่ตรงเนี้ย โอ้
มีค่าอย่ามาซ่าคนตี
อ่ะ ทุกหยดนั้นมีค่าใช่ไหมอย่ามาซ่าคนตีมิม คำน้องเนาะ
ทำนองทำนาย
พวกนารอเหลือเกิน ขึ้นยังเล่า โอ้โห มาซะอ้อมกันมาซะไม่ใช่ไก่ ดู ก็ยังดีครับผมยังได้ช้อน ไปครับผมคลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับผม ถ้าฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์นะครับ
สวัสดีครับ
กดแชร์นะครับผม ฝากสับตะไคร้ด้วยนะครับผม
ปลุกกระถางนะ
ไปครับผม สวัสดีครับหากินแบบบ้านๆ ครับผมไปครับ